สุพรรณทองส่งนะครับ แดนกลางมีปกเกล้าอนันต์ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร
ลงสนามช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกมที่ทูสเตเดียมครับหรือว่าสนามมอธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเริ่มนะครับเจ้าถิ่นชุดสีดำแดงนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับในช่วงครึ่งแรก แล้วครับโอ้โหพิธิวัฒน์หลุดตำแหน่งลุงรัฐเปิดลูกนี้ฉลับนิดนึงเอาแล้วสกัดโอ้โห ว่าสกัดเหลี่ยมนี้นี่เกือบเข้าโกตัวเองครับ
จากที่ไม่ตรงกรอบไม่มีลุ้นอะไรกลายเป็นว่าฉัตรชัยต้องออกแรงพุ่งปัดออกไปครับดูว่าเปิดด้วยขวาเนี้ยแล้วฉลับชิด อืมชนพัฒน์เป็นทางด้านของชินภัทรก่อนนะครับ
บอลครับ เตะมุมครั้งแรกของแบงคอกเปิดมาลูกนี้ได้โขกด้วยบอลไปเข้าข้างครับจังหวะเอาละครับนิติพงษ์เติมมาขวาไม่เอาแทงหลุดมาลูกนี้หลุดเดียวหลุดเดียวแล้วจิกโอ้โหติดเซฟชัดชัยครับ ออกมาเร็วเหมือนกัน
ด้วยด้วยดีครับบอลจ่ายตรงนี้ของนิติพงษ์ให้กับวิลเลนโมต้าโอ้โห
โอ้โหนี่ถ้ายิงเข้าไปนี่เช็ค วี อาร์ นี่ได้ลุ้นเลยนะครับ
ครับ
ชนาทิพย์ไปทางขวาเห็นแล้วครับมาที่สันติภาพ สันติภาพเลี้ยงจี้พิธพัฒน์แล้วปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับ
ดูว่าบอลเปลี่ยนไปทางฝั่งขวาให้กับทางสันติภาพแล้วตัดเข้ากลางเลยครับ บอลตกพื้นที่หนึ่งแต่ปฏิวัติมองเห็นนะ
วันนี้ลุงรัฐนี่มีพื้นที่เล่นเยอะนะครับแต่ว่าจังหวะเปิดยังไม่ค่อยเข้าเพื่อนเท่าไหร่เปิดมาลูกนี้ก็ยังไม่ถึงเพื่อนครับ ลุงรัฐไหลต่อนิติพงษ์นิติพงษ์เปิดลูกนี้ไม่ดีโอ้โหนี่เจตนาน่าจะยิงเลยครับ เสาสองนี่ อึดอัดครับช่องยังไม่เปิดเอาหยอดมาลูกนี้หลุดไปก่อนหลุดไปก่อนแล้วได้หลุดเดียว เรียบร้อยแต่ว่าน่าจะมีธงล้ำหน้าครับ โอ้โห
จะได้เช็คแล้วครับเพราะว่า
น่าจะล้ำนะครับน่าจะล้ำครับทำนิติพันธ์นิดเดียวเองครับโอ้แต่ว่าก็ต้องบอกว่านิดเดียวนะครับ
ใช่ครับใช่น่าจะล้ำ ตีเดี๋ยวต้องดูว่ามัน
ครับ
มุมกล้องกันนะเนี่ยครับดูจากสายตาทีแรกก็ล้ำครับ พอตีเส้นก็ล้ำเหมือนกันครับยังไม่ได้ประตูขึ้น
หลังใครจะได้กลับลงมาหรือเปล่าครับหรือว่าจะไม่ได้กลับมาทั้งคู่เลยครับ
ครับ โอ้แต่ตีเส้นนี่นิดเดียวนะครับเนี่ย
โอ้คือเส้น ทดครบแล้วนะครับแล้วผู้ตัดสินคุณต่อพงษ์สมสิงห์นะครับเป่าจบการแข่งขันเกมรีโวไทย กลับมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีกกันต่อนะครับเกมที่สนามทูสเตเดียมนะครับ สี่สิบแปดมาซ้ายเลยครับ ลุงรัฐโอ้เอเวอร์ตันมาจากไหนครับเอเวอร์ตันให้เอเวอร์ตันด้วยเอเวอร์ตันลูกนี้ปาดไปเสาไกลโอ้โห แม่เข้าไม่ทันครับบิลเล่
ไม่ใช่นะครับโอ้โหลุงรัต ได้บอลอยู่แล้วมีตัวอ้อมหลังเห็นแวบๆครับนึกว่ามามูดไม่ใช่ครับเป็นเอเวอร์ตันแต่เอเวอร์ตันเปิดนิดลึกไปนิดเดียวเท่านั้น บอลมันไม่ได้โค้งกลับมาครับโอ้โหมันนิดเดียว
คือลูกนี้เปิดหนีมือฉัด เฟรดดี้อาวาเลสครับซ้ายปั่นลูกนี้ แม่นิดเดียวครับมันฮุกช้าไปหน่อยครับ
บอลไม่ทันนะครับไปตกบริเวณตาข่ายด้านบน <laughs> มีสั่นหวั่นไหวเหมือนกัน แต่ว่าปฏิวัติเองก็เช็คอยู่แล้วนะครับ
นิติพงษ์ให้มาลูกนี้เอาหลุดเลยครับโมต้าโมต้ายกลูกนี้ติดเซฟแล้วจะซ้ำอีกโอ้โหมีจังหวะสกิดกันผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร
ดูอีกทีครับว่าล้ำหรือเปล่า วิลเลนโมต้านะครับ
เดี๋ยวว่าแทบจะลายเดียวคือถ้าล้ำก็ล้ำนิดเดียวแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ได้
ครับ
มีเป่าฟาเอาไม่ได้เป่าล้ำนะครับไม่มีธงขึ้นมาครับแต่ลูกนี้ฉัตรชัยก็เซฟดีครับ
แล้วเป็นชนภัทรนะครับที่มาช่วย
โดนอัดอีกแล้วครับเอาครับธิติพันธ์ให้มาทางซ้ายมามุดมามุดเปิดไปลูกนี้แล้วก็วิ่งมาเอายิงไม่โดนครับโอ้โห ลูกรัดครับเราก็ล้ำหน้าซะด้วย พลาดครับเอาละครับบอลมาถึงมามูด มีโมต้าอ้อมหลังไปให้โมต้าโมต้าซ้ายซัดลูกนี้เอาบอลปลิ้นเข้าครับโอ้โห ฉัตรชัยพลาดครับ อู้แต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นชินภัทรลีออที่พลาดนะครับแล้วก็มามูดจ่ายให้กับวิเลนโมต้าแบงคอกยูไนเต็ดขึ้น
เป็นประตูขึ้นนำดูอีกทีครับ สกัดไม่ดีเองครับ บอลไปถึงมามูดแล้ววิลเลียมมาต้ามาตามนัดเลยแล้วเกี่ยวบอลแรกดีมากนะครับแต่งทีเดียวแล้วซ้ายโอ้โห คือเรียกที่จะยิงอัดมุมเรียด ทางฉัตรชัยเองก็ล้มตัวไปแล้วมันไม่ทันนะครับลอดแขนเข้าไปเลย
คือลูกนี้ครับ ชินภัทรเนี่ยครับรับไปเต็มๆเลยครับ ส่วนฉัตรชัยครับ บอลมันลอดเข้าไปครับเจอความแรงของบอลนะครับ โมตา พิธิวัฒน์เปิดไปอู้สองคนเลยครับสองคนเฟรดิอาวาเลส หยอดมาลูกนี้เข้ามือปฏิวัติครับโอ้โห บีจี
เราจาก บี จี ต้องไปกลับรถด้วยนะครับ
อ้าวแต่ว่าจังหวะนี้อาครับหลุดมาสวยตรงกลางมีถึงไหมโอ้โหไม่ถึงครับ อูเตะทำลายจังหวะไปนิดเดียวคือเจตนากะเตะสกัดแต่ว่าเอาให้โมต้าเอามีตัวตัดไปธิติพันธ์เห็นไหมโอ้โหเลือกจ่ายตรงนี้ก่อนจาราดี้คืนเอาหลุดเดียวเลยครับโมต้าโมต้าจิ้งติดครับโอ้โหนี่กะจะลอดขาเลยครับแต่ว่าฉัตรชัยก็ดักไว้ทันครับบาเซลจาราดี้ หยอดมาถึงชยาวัฒน์ ชยาวัฒน์เจอกับสุรชาติเลี้ยงจี้เลยครับชยาวัฒน์ชยาวัฒน์ไหลต่อมุมแคบแล้วหักมาแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โห สองต่อศูนย์ครับธิติพันธ์เปิดให้กับ
ดูครับทางชยาวัฒน์ ให้เหมือนให้แรงครับ แล้วแต่ว่าธิติพันธ์ยังตามมาได้และแท็กลูกนี้ด้วยขวาเข้าไปไม่เหลือ
โอ้ลูกนี้ธิติพันธ์นี่เปิดเสร็จที่เข้าเซเว่นไปเลยนะครับ <laughs> ป้ายตรงนั้นนะครับโอ้โห
โอ้ รับซาลาเปาทันเพิ่มไหมครับรูปแบบนี้ โอ้แต่ก็ต้อง
ปั่นมาลูกนี้ชกทิ้งออกไปครับปฏิวัติ เฟดดี้อาวาเลสใส่ด้วยซ้ายแล้วเลยครับโอ้โหบอลน่าจะ
แล้วก็เช็ดคานออกไปครับชกออกมาแถวสองนี่เก็บได้ครับแล้วซ้ายข้างถนัดโอ้โห เน้นๆเลยครับติดไซก้อยหน่อยๆแต่ว่า มันเป็นทรูแบงค็อกยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่ะขออภัยครับสองประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจากวิลเลมโมต้าคนเดียวทั้งสองประตูนะครับนาทีหกสิบเก้าแล้วก็ช่วงทดเวลานะครับ
ดูไทยลีกสดทุกคู่ทุกประตู อย่าช้ารีบสมัครเลย